เที่ยววัดมหาธาตุจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นยังไงการตั้งอยู่ใกล้ที่ไหนนะคะเดิมทีเราก็มาตาม จี พี เอส ค่ะ แล้วก็สังเกตโรงเรียนเทศบาลสี่นะคะ พอเรามาถึงแล้วเราก็จะเห็นยอดพระปรางเลยค่ะ พอเราหาที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินมาเลยนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ เดินเข้ามาก็เหมือนหลงไปอยู่ในยุคสมัยทราวดีเลยค่ะ เราก็ตั้งใจจะไปไหว้พระก่อนนะคะ เป็นพระพุทธรูปหันหลังชนกันค่ะ องค์ใหญ่เลยนะคะ พอเราเดินขึ้นไปแล้วเราก็ไปไหว้ขอพรกันก่อนนะคะ ขอให้ทริปนี้เดินทางปลอดภัยนะคะ อย่าได้มีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ พอเราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีคนเยอะเหมือนกันค่ะ เราก็เลยได้แค่ถ่ายบรรยากาศภายในมาเท่านั้น เสร็จแล้วนะคะ เราตั้งใจว่าเราจะไปดูพระปรางยุคสมัยทราวดีกันค่ะ เรากำลังจะเดินไปเลยนะคะ เราเดินมาตามทางเลยค่ะ นี่เราก็จะเจอบันไดนะคะ เดินเข้าไปนะคะ พอเข้าไปแล้วเราตะลึงถึงพระปรางค่ะ ที่มีอายุพันกว่าปีเลยนะคะ เห็นแล้วสวยงามมากเลยค่ะ ตื่นตาอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ดูๆแล้วเหมือนกับพระปรางที่กรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ เราก็เดินถ่ายรูปเดินเก็บบรรยากาศกันค่ะ สวยงามกันไหมคะ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆเนาะนะคะ เราก็เลยเดินชมความงามรอบๆพระปรางกันก่อนนะคะ พอเราเดินชมรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาไหว้ขอพรกันอีกนะคะ ซึ่งจะเป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นปางไสยญาติค่ะ เราก็มาไหว้แล้วก็ท่องคาถาที่เขาบอกไว้ให้นะคะ เราก็ไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ซึ่งชั้นบนนี้ไม่สามารถถ่ายรูปได้ เราก็เลยถ่ายแค่ทางขึ้นเท่านั้นนะคะ พอเราไปขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินลงมาต่อเลยค่ะ ทางลงก็ระมัดระวังกันนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างชัน เสร็จแล้วเราก็ไปตีระฆังหินกันค่ะ ก็ตามจุดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปอุทยานหินเขางูกันค่ะ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ